ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราพบกันเช่นเคยนะคะรายการคุยท้ายข่าว
ในรายการ คุยท้ายข่าวมันก็ต้องมีลูกเล่นดิมือไม้มันหายไปไหนเดี๋ยวนี้
เอ ชี้สิคนเป็นคนชี้
คุย
ท้ายข่าว
ท้ายข่าวนี้อ้าปากเฉยๆเหรอ
คุยกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
อ่าฮะ
วันนี้มาแปลกหน่อย
ทำไมอ่ะ
คู่หู
คู่หูคู่ฮา
หายไปไหนไม่รู้
หายไปไหนไม่รู้นี่ก็เป็นคู่อะไรคู่รองเหรอ
คู่รอง
แม่ตายแล้วน้อยใจแย่เลยแต่ไม่น้อยใจเพราะว่ายังไงวันนี้ใส่สียังไงก็ใส่เสื้อสาธารณสุขมาเห็นไหมอาสาสาธารณสุข
อย่าน้อยใจอย่าน้อยใจ เพราะเราถือว่าอยู่ในทีมงาน เป็นสาธารณสุขอยู่ดี ค่ะ วันนี้บอกก่อนกันแล้วกันว่าคู่จัดรายการนี้ดีเจมา
นะ ทำไม
ศึกนี่ไปราชการที่อำเภอสองแควกับท่านผู้พัน
ผู้พัน
ค่ะกองพันทหารม้าที่ 10นะคะ
นิรันดร์ ทิพย์กาญจนกุล
ค่ะเพราะมีภารกิจ
จริงๆ ท่านก็ชวนนะน้องอิ๋วไม่ไปเหรอ
งั้นไปไม่ได้ภารกิจเราเยอะ
ตอนแรกจะไปแล้วล่ะก็บอกว่าพอดีมาสึกบอกว่าผู้พันไม่ได้ค้างคืนเลยไม่ไปเลยเปลี่ยนใจ
<laughs> ค่ะวันนี้เราก็มีกิจกรรมได้หลายกิจกรรมนะคะโดยเฉพาะของเครือข่ายฮักเมืองน่านมูลนิธิฮักเมืองน่าน
ค่ะ วันนี้จัดที่
วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
คนใหม่
คนใหม่วันนี้รับงานใหม่เลยในวันแรก
รู้ไหมชื่ออะไรอ่ะ
ท่านพงศักดิ์วังเสมอ
อะไร วังเสมอ
อันนี้แสดงว่าจำไม่ได้แล้วสินะคะวันนี้เราก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่จังหวัดน่านนะคะในรายการคุยท้ายข่าวของเราเนาะยินดีต้อนรับท่านกันแล้วกันนะคะแล้ววันนี้ได้เจอกันนะที่วัดอรัญญวาส
อง ใช่ ท่านพูดเยอะเนาะ
ไม่เยอะหรอกแหมท่าน
ยาวเขาเรียกพูดยาว
ครั้งแรกของท่านมาแล้วได้ออกงานแล้วครั้งแรกด้วยแล้วท่านบอกท่านตื่นเต้นนะตื่นเต้นเปล่าไม่รู้
ครั้งแรกของท่าน ขยันนะเพิ่งมา ในขนาดตื่นเต้นนะพูดนาน
<laughs> ท่านบอกโอ้โหผู้ว่ามาใหม่แล้วมาเจอนางสาวไทยด้วย
<laughs> โอ้โหเป็นการแบบเปิดมิตินางสาวไทย
อะไรใหม่ๆสวยๆงามๆท่านบอกว่าโอ้โหคงจะดีอะไรคงจะดีขึ้นเยอะมากเลย
อะไรใหม่ๆสวยๆ เพราะว่าเปิดตัวมาปุ๊บ
แม้แต่ท่านพระคุณเจ้ายังบอกว่าเป็นคนเมืองให้อยู่นานๆเด้อเพราะผู้ว่าจังหวัดน่านมาแล้วปีเดียวก็ไปกันละปีเสร็จ
ทำไม ผู้ว่าคนนี้มาจากจังหวัดพะเยา
มาจากจังหวัดพะเยา
เติบโตที่จังหวัด
ลำปางเป็นคนเมืองเหนือเช่นกันนะคะก็
ลำปางเห็นไหม ใช่
ขอบคุณทุกท่านนะที่ไปรับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งว่าที่เมื่อวันเสาร์วันที่เราต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็เกิดเหตุณอัคคีภัยที่อำเภอภูเพียงนะคะบ้านปาหัดแล้วก็บ้านปัวชัย
ค่ะ สองที่เนาะ
วอดวายไปแล้ว3หลังนะคะแล้วเกิดผลกระทบอีก2หลังก็เชิญชวนนะคะหากท่านมีจิตศรัทธาที่จะบริจาคเสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะมันไม่มีอะไรเหลือสักอย่างเลยนะคะก็บริจาคได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลฝายแก้วแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงตึ๊ด
เห็นไหม บริจาค เห็นไหม เห็นไหมหน้าแล้งคือหน้าหนาวเนี่ยชอบเกิดเพราะว่าหน้าหนาวนี่มันถึงมันจะหนาวลมมันแรงนะต้องระวังพวกฟืนไฟด้วยนะใช่ไหม
นะ ค่ะใช่ เมื่อ ใช่ วันนี้เรามีสิ่งดีๆมาบอก
เห็นไหม
เดี๋ยวเขาจะสงสัยว่าไม่มีแขกหรือไงคุยอะไรกันสองคนเราต้องคุยติดหัวนวมไว้หน่อยใช
คุยอะไรกันสองคนเนี้ยหน้าตาก็ออกจะสวยจะแย่อยู่แล้วแต่ท่านนี้มาสวยกว่า
่ ไม่สาธารณสุขบางทีมันก็มีอะไรก็ต้องพูดเรื่องของสุขภาพบ้างแล้วบอกกล่าวข่าวสารด้วยวันนี้เรามากับสิ่งดีๆเปิดตัวกับคนสวยงาม
ใช่ไหม ใช่ใช่ อ่ะ เปิดตัวเลย สวยงาม
แล้วเป็นจิตอาสาด้วย
ใช่
พวกเราก็ทำกันอย่างเต็มที่แล้วอันนี้บินมาไกลจากขอนแก่นเลย
ค่ะ จากไหนอ่ะ
จากขอนแก่น
แล้วเป็นใครล่ะ
โอ้เดี๋ยวก็รู้เอง
ผู้หญิงหรือผู้ชายความสวยเนี่ย
สวยมากสวยมากสวย มากเลยนะคะ เพราะว่าน้องเองก็อยู่สายสาธารณสุขนะคะ
อ่ะ อ่ะ เชิญดีกว่าดีไหม
เราเรียนเชิญก่อนดีกว่านะคะ เป็นใครอย่างไรเดี๋ยวก็ให้แนะนำตนเองก็แล้วกัน
น้อง อ่า
นะคะยินดีต้อนรับรองนางสาวไทยอันดับ 1ปี
รองนางสาวไทย
2552 ค่ะยินดีต้อนรับเชิญค่ะ
52 มาทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัส ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แหมโอ้สวัสดีค่ะแต่แล้ว
แหม สวัสดีค่ะ
วันนี้
เป็นไงคะ
ทำไมคะ
โอ้ยแวววาว
กินกันไม่ลงนะคะ
อุ้ยตายแล้ว
แวววาว
ตายแล้วพอมานั่งตรงกลางเนี่ยเรานี่
แวววาว ผิว
ค่ะ
ซอฟต์ลงมาเลย <laughs>
ดำสนิท ผิว
นี่
แม่นี่พี่ว่าขาวแล้วนะพี่ก็ยังดำนะเนี่ย
พี่ อย่าพูดอย่างนั้นสิเขาเรียกว่าดำนี่สวยแบบดำๆไง
คมขำนะคะ
คม
คมขำ
คม
ขาว
ขำนะ
เน
นี่ขนาดน้องเป็นคน
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
อีสาน
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
นะคะ
เขาบอกคนอีสานนี่ตอนนี้ทำไมจมูกแบบโอ้โหเด่นมาเลย
โด่งไหมคะนี่
เห็นไหมอ่ะสวยอ่ะ
มาศึกยังอิจฉาตาถลนแล้วตอนนี้
มา ศึกไม่มีบุญวาสนา
ไม่มีบุญวาสนานะคะ
อ่า
ค่ะ
น้องชื่อเล่นๆชื่อหมอเพื่อนบอกชื่อจริงๆและที่ทำงานด้วยค่ะ
ค่ะหมอเพื่อน ค่ะแพทย์หญิงกอบกุลยาจึงประเสริฐศรีค่ะรองนางสาวไทยอันดับ1ประจำปี 2552ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือประจำอยู่ที่ทางโรงพยาบาลที่ขอนแก่นค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
เป็นแผนกทำเป็นหมอด้านไหนคะ
เป็นตอนนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น intern หรือว่าเป็นแพทย์ฝึกหัดค่ะเขาเรียกว่าแพทย์ไหนแพทย์ใช้ทุน
อืม
ใช้ทุน
แพทย์ใช้ทุนชั้นปีที่2ค่ะ
ค่ะ
ก็คือยังไม่เป็นทั่วยังไม่เป็นเฉพาะทางเป็นแพทย์ทั่วไป
เฉพาะทาง ต้องไปเรียนเพิ่มว่า
เอาทั่วไปก่อน
ต้องเรียนต่อต้องเรียนต่อค่ะ
จะเลือกเฉพาะแล้วถามก่อนคุยกันถึงตรงนี้ละความสวยความงามอย่างนี้แค่คิดว่าถ้าให้ไปเฉพาะทางที่เรียนต่อเนี่ยตั้งใจจะเรียน ทางไหน
ทางด้านเกี่ยวกับทางอายุรศาสตร์ค่ะ
ทางไหนใช่
หรือว่าที่เขาใช่เป็นหมอเป็น
อายุรกรรมหรือเปล่า
ดูแลคนไข้ที่สูงอายุนิดนึงค่ะ
อืม
อ้าวไม่ได้หันมาทางนี้หรือทางนี้ไม่ใช่
<laughs> นี่ เอาเนี่ยเอาช่อง7มาด้วย
ช่องเจ็ดสวัสดี
อ้าว
น่าจะ
ค่ะพี่หนูนาค่ะ
สูงอายุนะนั่นน่ะ
สูงอายุเหรอเพราะหันไปทางนู้นพอดี
สูงอายุ
ตรงนี้
นี่หนูนะพอน้องบอกว่าจะดูแลผู้สูงอายุพี่อย่างนี้เลย
เออ เออ หันไปทางป้าชลีอ๋อเอ็นมองไปทางน้องนาเลยใช่ไหม
อุ๊ยรายการนี้เริ่ม
ก็
เออ
น่ากลัวเริ่มน่ากลัว
นั่นสิก็เป็นที่น่าดีใจนะที่
อืม
ค่ะ
เราก็ได้รับเกียรติจากน้องนะคะถ้า
ค่ะ
ก็ได้รับทราบข้อมูลซึ่งกันและกันเพราะว่าน้องก็เป็นแฟนรายการและเป็นแฟน Facebook อะไรแล้วโดยเฉพาะมีน้องอีทนะคะซึ่งทางเราเรียกว่าน้องอีท
อ่า ค่ะ ค่ะ
อีทนะ
เป็นประธาน
พี่นอน
พี่นอนเขา
เนี่ยเคย โดยส่วนตัวจะเรียกว่าพี่นอนเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในครั้งนี้เลยที่เพื่อนได้มาจังหวัดน่านเพราะว่าพี่อีทใช่ไหมคะคือเป็นคนที่จังหวัดน่านแล้วทีนี้คือได้แล้วก็พี่อีทนี่เป็นแบบแฟนคลับนางงามตัวยงด้วยต้องคือประจำเว็บไทยมิสเลย
ค่ะ ค่ะ เขารู้จักหมดเลย
รู้จักหมดค่ะ
นางงามกี่คนกี่คนเขาเอามาน่านหมดเลย
รุ่ นพี่นี่ก็รู้จักนะคะไม่ธรรมดา
<laughs>
ไม่รุ่นแม่ป่ะ
เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยตอนที่จะคุยท้ายข่าวมีภาพนางงามของเมืองน่านรู้จักใช่ไหมคะพี่อะไร
น้องกิฟ
อ๋ออันนั้นรุ่นน้อง
น้องกิฟนางสาว
ค่ะ
เหรอ
น่านใช่ไหมคะ
นะ
เขาเห็น
นางสาวน่านเข้าประกวด Miss Thailand Miss
นางสาวน่าน
แม่
Thailand Universe ด้วย
ใช่ กำลังจะอำว่า
เบอร์ 18
จะอำว่า
พี่ชาลีสมัยเป็นสาว
ทำไม
พี่ชาลีเขาไม่ทันแล้วค่ะ
อ่ะ
ทีนี้ที่ได้มาก็คือเหมือนมาเที่ยวแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
รู้ว่าจังหวัดน่านนี่เราได้ช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมมาพอสมควรไม่ว่าจะระดมทุนไป4
ค่ะ
ล้านกว่าเงินสดนะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็สิ่งของอีกหลายล้านแล้วทั้งพระสงฆ์ก็ทำคณะสงฆ์ทำอบจ.ทำจังหวัดทำแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่ทำอยู่สาธารณสุขของเรานี่ก็ส่งแพทย์ไป
ค่ะ ค่ะ
ไปก็สับเปลี่ยนกันอารมณ์พื้นที่และ
ไปลงพื้นที่
EM นี่เราก็ทำ
ค่ะ
พี่ก็อยากจะให้
ทำหลายอย่าง
คุณหมอได้พูดคุยว่าที่คุณหมอทำอยู่ขณะนี้ที่ว่าเป็นจิตอาสานี่ทำเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือตั้งแต่ได้รับตำแหน่งรองนางสาวไทยมาในปี 2552 นะคะจนถึงตอนนี้ก็ระยะเวลาประมาณ
ค่ะ
2 ปีนะคะซึ่งเวลาที่เราอยู่ก็คือมันก็แบ่งสาขาก็คือ
อือฮึ
1 ก็คือแพท
ค่ะ
อืม
ย์ก็คือเราทำงานช่วยเหลือคนไข้ไปแล้วก็ในกรณีที่มีการออกพื้นที่เช่นน้ำท่วมเราก็ลงไปพื้นที่ช่วยด้วยเหมือนกันมีทั้งลงไปเองแล้วก็เป็นของหน่วยงานราชการร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ลงไปเองก็คือเพื่อนลงไปที่ดอนเมือง
อือฮึ
รวบรวมเงินบริจาคจากทางจังหวัดขอนแก่นแล้วก็สารคามซึ่งก็รวบรวมทางสาธารณสุขจังหวัดร่วมด้วยรวมถึงเทศบาลนะคะ
อ่า ค่ะอ่าฮะ
รวบรวมมาได้จำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็ลงไปที่ดอนเมืองลำลูกกาอันนี้คือลงพื้นที่ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ค่ะแล้ว
อืม
อือฮึ
ก็ได้ลงไปช่วยเหลือแล้วก็อีกในส่วนหนึ่งคือตรงนั้นคือปิดบัญชีไปเรียบร้อยแล้วยอดบริจาคได้
ค่ะ
60,000 บาท
60,000 บาท
อือฮึ
60,000 บาทค่ะอันนี้คือเรียบร้อยไปแล้วแล้วทีนี้
อือฮึ 600,000มั้ง
อ๋อลืมศูนย์เป็น1 ตัวใช่ไหมคะ
อ่า 600,000
ค่ะก็แล้วก็มีในส่วนของการช่วยเหลือน้ำเสียบำบัดน้ำเสียเรื่อง EM ใช่ไหมคะก็มีการ
ค่ะ ค่ะ
ให้ทุนไปเพื่อมีการผลิต EM ที่ขอนแก่นเราก็ผลิตเองด้วยแล้วก็นำไปลงพื้นที่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อืม
ที่ลำลูกกาที่ศรีสมานของดอนเมืองค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ในอีกโปรแกรมนึงสุดท้ายแล้วเนี่ยขอส่งท้ายน้ำท่วมนิดนึงนะคะ
อ่าฮะอันนี้สุดท้ายใช่
ค่ะ
ที่
ไหมคะ
พี่น้องทั้งทั่วทั้งประเทศเลยที่หลายๆคนหลายๆหน่วยงานได้รวบรวมกันแล้วซึ่งพอเรามาที่จังหวัดน่านเนี่ยนี่เป็นครั้งแรก
ค่ะ
เลยที่มาที่จังหวัดน่านแล้วรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ประทับใจมากค่ะรวมทั้งที่ทางจังหวัดด้วยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่เพิ่งรับตำแหน่งใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 อ่าใช่ใช่เมื่อเช้า
ใช่ใช่
พบกันกับท่านที่งานบันทึกความดีของชาวจังหวัดน่านคือรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ดูแลเป็นอย่างดีรวมถึงที่พัก
เราเจอกันในภาพ อ่าฮะ
ก็คือทางจังหวัดน่านนี่คือดูแลทั้งหมดเลยใช่
ค่ะ ดูแลเต็มที่
ค่ะ
ค่ะทางเลขาของการท่องเที่ยวของน่าน
อันนี้อัน
ร้านกำกิน
ที่ล้างกำกินพี่
อ๋อ
ร้านกำ
หนุ่ม
ที่ว่าตรงข้าม
กินพี่หนุ่ม
ดูแล
กับ
ใช่ดูแลอยู่
ตรงข้ามกับโรงเจใช่
อ่าฮะ
ใช่
ไหมอ
ใช่ค่ะศาล
ค่ะ น่า
ืม
เจ้า
รักมากที่พักก็น่ารักมากคือดูแลเราตลอดเลยแล้วในครั้งนี้ก็คือว่าคือเหมือนกับเรามาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับน้ำท่วมคือเป็นจิตอาสาซึ่งเราจะตระเวนไปตามโรงเรียนต่างๆ
อืม
ค่ะ
ค่ะก็คือเป็นทางเทคโนโลยี
อือฮึเมื่อเช้านี้ไปที่โรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษา
ที่ นั่นค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ของมหาลัยเทคโนโลยีล้านนา
อืม
ใช่ค่ะคือคือในเรื่องของยอดบริจาคนี้เราไม่ได้กังวลตรงนั้นแต่เราอยากที่จะ
อ่าฮะ ค่ะ ได้เท่าไหร่เราไม่ว่า
ใช่ค่ะได้เท่าไหร่เราไม่ว่าแต่ว่าเราอยากให้เยาวชนได้ตระหนักได้รู้ถึงคุณค่าของการที่ช่วยเหลือกันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ตระหนักถึงการทำคุณงามความดีตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นสาเหตุที่ได้มีโอกาสร่วมทำบุญกับชาวจังหวัด น่าน
อันนี้ทำไมเลือกมาน่านใครแนะนำมาทางนี้
คือพี่ต้องบอกว่าแฟนคลับนางงามตัวยง
แฟนคลับ
อ๋อแฟนคลับ
พี่อีท
นางงาม
อ๋
ซึ่งเป็นชาวจังหวัดน่านแล้ว
พี่อีทอือฮึ
อ
บอกว่าน้องเพื่อนถ้าน้องเพื่อนมาน่านแล้วน้องเพื่อนจะไม่อยากออกไปจากที่นี่เลย
ประทับใจใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ประทับใจแต่จะไม่อยากออกไปจากที่นี่
อ่
อืมอ
เลย
าแต่ต้องเอา
า
ค่ะ
ไปแช่น้ำจะได้ไม่ได้กลับจะได้อยู่นาน
เอาไปแช่ <chuckles>
<laughs> ค่ะ
อือฮึ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
มีแต่พี่อีทนั่นเหรอน่ารัก
แล้วก็พี่ชาลีอยากจะบอกว่า
เอาละ
ตั้งแต่แรกพบนะคะก็ค้นพบแล้วเราเป็นเพียงแค่รองค่ะนางสาวไทยนั่งอยู่ตรงนี้
อา
เอ้ย
จิต <laughs> คือ
<laughs>
โอ
จิตใจงาม้มากแล้วเป็น
เออ
อืม
คนที่พูดเก่งประชาสัมพันธ์ได้กว้างมาก
ทำไมคะ เออใช่ๆถูกต้อง
แล้วเป็นคนที่คือแบบว่าเราต้องยกให้นะคะทางด้านการประชาสัมพันธ์แล้วก็การสื่อสารกับองค์กรหลักของแต่ละสถานที่
นะ อืม ใช่
ใช่ค่ะถือว่าเยี่ยมมากขอ
อ๋อ อายแล้ว
อาอายตายแล้ว
ยกนิ้ว
อายแล้วโอ้ขอบคุณมาก
อายนี่ขนาดอายนะเนี่ย
น่ารักมากๆเลยค่ะผู้
ขอบคุณมาก
เออ
สนับสนุนทุกคนเลยชาวจังหวัดน่านน่ารักจริงๆค่ะ
ค่ะ เราก็ถือว่าใครก็แล้วแต่ที่มาสร้างและมาทำคุณงามความดีให้จังหวัดน่านให้ประเทศไทย
ค่ะให้ประเทศของเรา
ถือว่ามาขยายความดีนะแล้วมาแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่ได้เจอนักเรียนก็ยังฝากน้องวันที่1นี้จะเป็นวันเอดนะให้น้อง
ใช่ค่ะ
อ
ช่วยพูดเรื่องยาเสพติด
ืมดีๆค่ะอันนี้
ค่ะ
เพราะเป็นวาระของ
น้องมาอยู่จนถึง
ถึงวันที่
กี่
วันที่
30 ก็แปล
อ๋อ 30นะคะ
30ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เรา
อืม
น้องไม่ได้มาทำแต่เรื่องนี้อย่างเดียวถ้า
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
มีโอกาสก็ได้พูดคุยยาเสพ
เกี่ยวกับจิตอาสา
ค่ะ
ติดบ้างโรคเอดส์บ้างเพศสัมพันธ์
แต่ความจริงอยากจะให้เน้นไปที่โรคเอดส์มากกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าใช่ถูกต้อง
ใกล้แล้ววันที่1 ธันวาคมนี้ค่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะสำหรับคนที่คือ นับว่าเป็นคือเอดส์นี่เป็นโรคในลำดับของทางเพศชาย นะคะ
ใช่ค่ะ
คือจะพบว่า1 ใน
อืม
3อันดับแรกของการตายของเพศชายจะ
จะเจอ
อืมฮึ
มีเอดส์อยู่ด้วยเสมอรวมทั้งขององค์การอนามัยโลกที่
อืม
อืม
ระบุของประเทศไทยเอง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสาเหตุที่เราต้องตระหนักกันเยอะๆในช่วงนี้
ค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์การใช้ถุงยางอนามัยอันนี้คือเราต้องพูดให้เยาวชนได้ทราบเลยคือการปิดเขาเท่ากับเป็นการที่เขาค้นคว้าเองในทางที่ผิด
ค่ะ อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ที่ได้รณรงค์กันหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการ มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ
อืมฮึใช่
อืม
ที่เราต้
มีแม่ไม่พึง
ใช่ๆ
องระวังไว้
ประสงค์
เขาเรียกว่าเด็กหญิงตั้งครรภ์ใช่ไหมตอนนี้เยอะมาก
อ่าแม่เด็กหญิง
อายุน้อยที่สุด
แม่เด็กหญิง
อืม
12 ขวบ
ใช
12 อ๋อ12นี่เพิ่งจะอยู่ป
่ เป็นแม่เด็ก
ตกใจเลยนะ
อะไรอะ
หญิงอืม
คะ
12ปอะไรอะ
อืม
ฮะ
ก็ขึ้นป
<laughs>
ม6 ป6ม 1กำลังจะย่างม 1เนาะ
ม 6 จะขึ้นมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืมทีนี้ถ้าไปเจออย่างนั้นลักษณะอย่างนั้นเนี่ยคุณหมอแนะนำยังไงคะน้องเขา
อ๋อ
คือในกรณีที่เป็น เยาวชนที่อายุน้อยกว่า15ปีที่ตั้งครรภ์นะคะเราจะมีกิจกรรมที่ทางทุกๆโรงพยาบาลเลยที่
ค่ะ
OSCC ก็คือดูแลเรื่อง การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนี่ก็คือจะดูแลเป็นลำดับขั้นตั้งแต่ที่โรงพยาบาลเองที่โรงพยาบาลก็คือจะดูแลแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ให้ความรู้ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง
ค่ะ
ค่ะเราควรจะดูแล รักษาสุขภาพตัวเองยังไงหลังจากที่เราตั้งครรภ์แล้วแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงน้องๆเองแล้วก็คือโรงเรียนที่น้องๆได้อยู่เนี่ยว่าคือเราจะมีจัดกิจกรรมตลอดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นคือถ้าในของทางโรงพยาบาลขอนแก่นเองจะร่วมกันกับสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด
อืม
อืม
ซึ่งจัดกิจกรรมทุกปีเกี่ยวกับการรณรงค์
อืม อันนี้จัดข้ามจังหวัดกันเลยเหรอคะบูรณาการ
รวมเลยค่ะเขาจะเรียกว่าร้อยสารแก่นศิลป์นี่รวมกัน
รวม อ๋อโอ
ร้อย้สาร
ค่ะ
ร้อย
ร้อย
ร้อยสาร
สารแก่นศิลป์
สา
ร้อยเอ็ดสารคามนะ
อ๋
อ
คะกาฬสินธุ์แล้วก็ขอนแก่
อร้อยสารแก่น
ืม
น ร้อยสารแก่นศิลป์ซึ่ง
แก่นศิลป์
อืม
เด็กๆที่เข้าร่วมก็คือจะที่เซ็นทรัลขอนแก่นที่เป็นศูนย์กลางนะคะคือร่วมเป็นพันเป็น
ค่ะ อืม
พันพันคนนะคะที่ร่วมตรงนี้นะคะ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็คือประชาสัมพันธ์ว่าเราก็บอกว่าถ้าคือในกรณีที่ ก็เรื่องถุงยางอนามัยอย่างที่ทราบกันค่ะถ้าแบบ
อืมค่ะ
คืออายุเยอะๆขึ้นหน่อยที่น้องๆก็แบบอาจจะ ยังต้องตระหนักถึงตรงนี้น้องๆก็ควรที่จะใช้ค่ะสำหรับคนที่เป็นเอดส์แล้วคือมันเป็นเรื่องที่มันห้ามไม่ได้ในเมื่อเราเป็นโรคนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเราทุกคนเนี่ยค่ะที่เป็นคนรอบข้างถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญที่จะ
ใช่ อะฮะ ค่ะ
support ทางด้านจิตใจแล้วก็การดำรงชีวิตผู้ป่วยเอดส์ไม่ใช่ผู้ป่วยที่เราไม่สามารถสัมผัสจับเนื้อต้องตัวได้
อืม
เพียงแต่ว่าเราต้องระวังในเรื่องของบาดแผลถ้าเราไม่มีบาดแผลอะไร
ค่ะ
ไม่เป็นไร
เลยนะคะไม่เป็นไรแ
อือฮึ
อืม
ล้วก็คือถ้าผิวหนังสัมผัสผิวหนังอันนี้ได้เพียงแต่ว่าเราต้องระวังในเรื่องบาดแผลของตัวผู้ป่วยและตัวเราเอง
อืม
อา
อืม
การใช้โทรศัพท์
อือฮึ
สาธารณะเราใช้ได้
ค่ะ
ใช้ได้
ร่วมกันได้ค่ะการรับประทานอาหารนะคะคือมันสามารถติดต่อทางน้ำลายได้แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ 0.03%
ค่ะ อือฮึ ต้องเยอะๆมากๆเวลาดูดต้องดูดอย่างดูด
นะคะเพราะฉะนั้น
ดูดอะไร
ต้องดูดน้ำลายเป็น
ดื่ม
ดูดอะไร
ลิตรนะคะ
อาๆคุยแบบกระเด็นเหมือนหวัดนี่
ดูดอะไร
ค่ะ
ก็ไม่ใช่เนาะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่การแบบทางเดินหายใจ
อย่างดูดดื่ม
ใช่
ค่ะคือเราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับเขาได้ค่ะแล้วก็ผู้ป่วย
อืม
HIV ผู้ป่วยเอดส์ตอนนี้คือค่อนข้างที่จะ มีจุดสำคัญ ในชุมชนเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาจะมีการสร้างเครือข่ายของผู้ป่วย
ค่ะ
HIV